สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube Application TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารกันตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็น ช่องทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe ที่คนหลังข่าว Channel จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศและเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพ ตลอดช่วงรายการของเราในวันนี้เนื้อหาสาระหลากหลายเช่นเคยนะคะ เริ่มต้นจะไปดูสัญญาณเตือนภัยอันตรายและความเสี่ยงจากการเป็นโรคมะเร็ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งมะเร็งปอดที่พบมากเป็นอันดับสองในชายไทยในขณะเดียวกันจะไปติดตามการบูรณาการการทำงานร่วมกันของ สี่ องค์กรอิสระเพื่อเดินหน้าต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน ทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง จะไปติดตามการให้ความช่วยเหลือคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวไร้สัญชาติที่ไม่ได้รับสิทธิ์อะไรเลย พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยกลับมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ โรงพยาบาลพระพุทธบาทขอเชิญทุกท่านร่วมบริจาคสมทบทุน สร้างหอผู้ป่วยโรคติดต่อทางเดินหายใจ พร้อมครุภัณฑ์ที่จำเป็น โดยสามารถบริจาคได้ที่บัญชีโรงพยาบาลพระพุทธบาท บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัญชี เจ็ด แปด เก้า สอง เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม บัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี เก้า แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด สาม
ทำไมใครๆก็มี จี เอช บี All และ จี เอช บี Buddy คู่หูบริการดิจิทัลจากธอส คู่หูรู้ใจที่ต้องมีติดมือถือ เพราะ จี เอช บี All เป็นแอปพลิเคชันที่รวมทุกบริการเหมือนยกบริการธนาคารไว้ในมือคุณ แถมยังมี จี เอช บี Buddy เป็นเพื่อน คอยไลน์บอกทุกความเคลื่อนไหวด้านการเงิน แอป จี เอช บี All และ ไลน์ จี เอช บี Buddy บริการดิจิทัลดีๆ จากธอส
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะสำหรับวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของมะเร็งโรคร้ายที่ยังคงอยู่ใกล้ตัวพวกเรามากๆทีเดียวนะคะถึงแม้ว่าเราจะรู้จักกับมะเร็งมาเป็นระยะเวลายาวนานแล้วแล้วแต่ละประเทศก็มีวิวัฒนาการทางการแพทย์พัฒนาก้าวหน้าอย่างมากแต่เราก็ยังไม่สามารถจะเอาชนะมะเร็งได้เลยอะค่ะดังนั้นวันนี้ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวจะมีข้อมูลมาฝากกันนะคะว่าสัญญาณเตือนอันตรายที่จะทำให้เรารู้ว่าเราเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งเนี่ยมีอะไรบ้างรวมถึง ห้า อันดับมะเร็งที่พบบ่อยในประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งมะเร็งปอดพบมากเป็นอันดับสองในชายไทยไปติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นด้วยกันเลยค่ะโรคมะเร็งถือเป็นสาเหตุอันดับต้นๆในการเสียชีวิตของประชากรไทยตั้งแต่อดีตจวบจนถึงปัจจุบันและยังมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องอีกทั้งมะเร็งมีโอกาสเกิดขึ้นกับคนอายุน้อยเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งนั้นก็ไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนเพียงสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งเพราะแต่ละคนมีการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันออกไปแต่อย่างไรก็ตามปัจจุบันนี้พบว่ามีปัจจัยเสี่ยงที่กระตุ้นและทำให้เกิดโรคมะเร็งเพิ่มขึ้นหลายปัจจัยทีเดียวอาทิอายุกรรมพันธุ์ความไม่สมดุลทางฮอร์โมนการรับประทานอาหารเช่นการบริโภคอาหารไขมันสูงและดื่มแอลกอฮอล์การสูบบุหรี่ก็มีความสัมพันธ์กับการเกิดโรคมะเร็งหลายชนิดการใช้สารเคมีเป็นประจำรวมถึงขาดการออกกำลังกาย ส่วน เจ็ด สัญญาณอันตรายเสี่ยงโรคมะเร็ง ระบบขับถ่ายที่เปลี่ยนแปลงแผลที่ไม่รู้จักหายร่างกายมีก้อนตุ่มกลุ้มใจเรื่องการกลืนอาหารทวารทั้งหลายมีเลือดไหลไฝหูดที่เปลี่ยนไป ไอและเสียงแหบจนเรื้อรัง ส่วน ห้า อันดับมะเร็งที่พบบ่อยในคนไทยเริ่มต้นจากอันดับหนึ่งมะเร็งตับและมะเร็งท่อน้ำดี โรคมะเร็งตับเป็นโรคที่พบมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งโดยพบในเพศชายมากกว่าเพศหญิงถึงสามเท่าส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงอายุ สามสิบถึงเจ็ดสิบ ปี โรคมะเร็งตับในระยะแรกมักไม่แสดงอาการ กว่าจะได้รับการวินิจฉัยก็มักจะอยู่ในช่วงท้ายโรค และไม่สามารถรับการรักษาได้ทัน ส่งผลทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตมากที่สุด มะเร็งตับก็จะมีสาเหตุหลักคือการได้รับเชื้อไวรัสตับอักเสบ การดื่มแอลกอฮอล์ รับสารพิษอัลฟาท็อกซิน การรับยาบางชนิด และพันธุกรรมเป็นต้น ส่วนโรคมะเร็งท่อน้ำดีจะพบในเพศชายมากกว่าผู้หญิง ผู้ป่วยส่วนใหญ่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ปัจจัยเสี่ยงของโรคนี้จะมาจากการรับประทานอาหารสุกๆดิบๆ โดยเฉพาะปลาน้ำจืดแบบดิบ ทำให้ได้รับตัวอ่อนของพยาธิใบไม้ตับ เกิดการติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับ นอกจากนี้ยังมีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ เช่นบุคคลในครอบครัวเป็นมะเร็งท่อน้ำดี ภาวะท่อน้ำดีอักเสบเรื้อรัง การสูบบุหรี่เป็นต้น สอง มะเร็งปอด เป็นโรคที่พบมากที่สุดเป็นอันดับสองในผู้ชายไทย พบว่าสาเหตุหลักของมะเร็งปอดมาจากการสูบบุหรี่ หรือการรับควันบุหรี่ อาการเริ่มแรกมักจะมีการไอ เสมหะ หรือไอมีเลือด เจ็บหน้าอก หายใจดังและถี่ ความอยากอาหารลดลงเป็นต้น สาม มะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก เป็นโรคที่เกิดขึ้นได้กับทุกวัย โดยเฉพาะคนทำงาน อาการของมะเร็งลำไส้ใหญ่มักจะปรากฏให้เห็นเช่น อุจจาระมีเลือดปน น้ำหนักลด มีอาการลำไส้อักเสบเรื้อรังเป็นต้น สี่ มะเร็งเต้านม พบมากในผู้หญิงตั้งแต่วัยสาวเป็นต้นไป โรคมะเร็งเต้านมนั้นเกิดจากความผิดปกติของเซลล์ในต่อมน้ำนมและท่อน้ำนม สาเหตุของมะเร็งเต้านมมีหลายปัจจัย เช่นกรรมพันธุ์ อายุ มีประจำเดือนตอนอายุน้อยๆ หรือหมดประจำเดือนช้ากว่าปกติเป็นต้น ห้า มะเร็งปากมดลูก จะพบในผู้หญิงและมีโอกาสเกิดขึ้นได้ง่าย มักจะพบในช่วงอายุ สามสิบถึงเจ็ดสิบ ปี พฤติกรรมที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งปากมดลูกจะมีสาเหตุหลักๆ คือเปลี่ยนคู่นอนบ่อย ติดเชื้อจากการมีเพศสัมพันธ์เป็นต้น เพราะฉะนั้นวันนี้คนหลังข่าว เราจะพามาดูลึกลงไปในเรื่องของมะเร็งปอด ว่าทำไมถึงเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับสองของคนไทย นายแพทย์สมศักดิ์อักษิณอธิบดีกรมการแพทย์เปิดเผย ว่ามะเร็งปอดถือเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับสองของคนไทย การตรวจคัดกรองให้พบโรคในระยะแรกทำได้ยากและมีอัตราการตายสูง ซึ่งสาเหตุสำคัญของโรคมะเร็งปอดได้แก่ การสูบบุหรี่ รวมถึงยามวนต่างๆ ซึ่งถือเป็นสาเหตุสำคัญที่สุดของโรคมะเร็งปอด ผู้สูบบุหรี่อาจจะมีโอกาสเป็นมะเร็งปอดมากกว่าผู้ไม่สูบถึง สิบ เท่า รวมถึงผู้ที่ไม่ได้สูบบุหรี่เองโดยตรง แต่สูดดมจากบุหรี่ที่ผู้อื่นสูบก็มีความเสี่ยงสูงกว่าคนทั่วไป เนื่องจากในควันบุหรี่จะมีสารก่อมะเร็งมากกว่า หกสิบ ชนิด ได้รับแร่ใยหิน เป็นแร่ที่ใช้ในอุตสาหกรรมหลายชนิด เช่นการก่อสร้าง โครงสร้างอาคาร ผ้าเบรก ฉนวนกันความร้อน ผู้เสี่ยงคือผู้ที่อาศัยหรือทำงานอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีแร่ใยหินปนเปื้อนเป็นเวลานาน อาจใช้เวลา สิบห้าถึง สามสิบห้า ปี ในการทำให้เกิดมะเร็งปอด สำหรับผู้ไม่สูบบุหรี่แต่ทำงานกับฝุ่นแร่ใยหิน ก็อาจเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งปอดมากกว่าคนทั่วไปถึง ห้า เท่า สำหรับสาเหตุอื่นๆ ก็คือมลภาวะเป็นพิษ เช่น พี เอ็ม สองจุดห้า สารเบนซิน ฟอร์มาลดีไฮด์ เป็นต้น แต่อย่างไรก็ตามผู้ป่วยมะเร็งปอดจำนวนมาก ไม่เคยมีประวัติสูบบุหรี่หรือเกี่ยวข้องกับแร่ใยหินมาก่อน ปัจจุบันยังไม่มีแนวทางการคัดกรองโรคมะเร็งปอดที่มีประสิทธิภาพและคุ้มค่า การตรวจพบโรคในระยะแรกทำได้ยาก เมื่อผู้ป่วยมีอาการผิดปกติ มักจะเป็นโรคในระยะที่ลุกลามไปแล้ว ทำให้มีอัตราการเสียชีวิตสูง วิธีการที่ดีที่สุดในปัจจุบันจึงเป็นการหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงต่างๆ โดยนายแพทย์สการบุญนาคผู้อำนวยการสถาบันมะเร็งแห่งชาติกล่าวเพิ่มเติมว่า อาการที่น่าสงสัยว่าอาจจะเป็นโรคมะเร็งปอดได้แก่ ไอเรื้อรังติดต่อกันมากกว่า สอง สัปดาห์ ไอเป็นเลือดหรือมีเสมหะปนเลือด เจ็บหน้าอก น้ำหนักลด เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร บางรายอาจจะมีไข้ต่ำๆ หรือมีปอดติดเชื้อซ้ำซาก ซึ่งจริงๆแล้วอาการเหล่านี้ไม่ได้เป็นอาการที่เฉพาะเจาะจงกับมะเร็งปอด อาจจะพบในโรคอื่นได้เช่นกัน เช่นวัณโรคปอด หากมีอาการสงสัยต้องทำการตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติม การวินิจฉัยโรคมะเร็งปอดทำได้โดยการถ่ายภาพรังสีปอด เอ็กซเรย์ หรือ ซี ที สแกน ร่วมกันกับการตรวจหาเซลล์มะเร็ง เช่นการตรวจจากเสมหะ หรือการตัดชิ้นเนื้อจากปอดมาตรวจ เมื่อพบว่าเป็นมะเร็งปอดแน่นอนแล้ว แพทย์จะเป็นผู้ให้ข้อมูลเพื่อให้ผู้ป่วยและญาติร่วมตัดสินใจ โดยพิจารณาจากชนิดของมะเร็ง ระยะโรคและการลุกลาม ความแข็งแรงของผู้ป่วยเป็นหลักสำหรับการรักษาโรคมะเร็งปอด มีทั้งการผ่าตัด การใช้ยา การฉายแสง หรือการรักษาร่วมกันหลายวิธี เนื่องจากมะเร็งปอด การตรวจคัดกรองให้พบโรคในระยะแรกทำได้ยากและมีอัตราการตายสูง ดังนั้นการหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยง เช่น งดสูบบุหรี่ ป้องกันตัวจากการสัมผัสแร่ใยหินหรือมลภาวะที่เป็นพิษ หลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูง รับประทานผักผลไม้ให้เพียงพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกาย และรีบพบแพทย์เมื่อมีอาการผิดปกติจึงเป็นสิ่งสำคัญ อย่าลืมนะคะ ถ้าหากอยากจะห่างไกลจากมะเร็งปอดมีหลายวิธีที่เราสามารถปฏิบัติได้ เริ่มต้นเลยให้เลิกสูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีมลภาวะเป็นพิษ ในขณะเดียวกันก็อย่าไปรับควันบุหรี่มือสอง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์เพื่อทำให้สุขภาพร่างกายของเรานั้นแข็งแรงนอกเหนือจากนี้ก็ยังจำเป็นที่จะต้องไปตรวจสุขภาพร่างกายเป็นประจำด้วย ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยกันมาจากทีมงานของรายการคนหลังข่าวนะคะ เอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะมาติดตามการบูรณาการร่วมกันของ สี่ องค์กรอิสระเพื่อเดินหน้าต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน สักครู่เดียวค่ะ
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ทำไมใครๆก็มี จี เอช บี All และ จี เอช บี Buddy คู่หูบริการดิจิทัลจากธอส คู่หูรู้ใจที่ต้องมีติดมือถือ เพราะ จี เอช บี All เป็นแอปพลิเคชันที่รวมทุกบริการ เหมือนยกบริการธนาคารไว้ในมือคุณ แถมยังมี จี เอช บี Buddy เป็นเพื่อน คอยไลน์บอกทุกความเคลื่อนไหวด้านการเงิน แอป จี เอช บี All และ ไลน์ จี เอช บี Buddy บริการดิจิทัลดีๆ จากธอส
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะสำหรับช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามการอบรมหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูงหรือนยปสรุ่นที่สิบสามนะคะที่ล่าสุดประธานสี่องค์กรอิสระมีการประกาศย้ำเจตนารมณ์ของการบูรณาการเพื่อที่จะร่วมกันต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันให้ความสำคัญกับเรื่องของธรรมาภิบาลการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนและยึดถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญไปติดตามรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะประธานองค์กรอิสระ สี่ องค์กรได้แก่พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานคณะกรรมการปปช.พลเอกชนะทัพอินธรรมระประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตประธานผู้ตรวจการแผ่นดินและนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้อภิปรายในหัวข้อการบูรณาการความร่วมมือขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญในการต่อต้านการทุจริตให้กับผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูงหรือนยปสรุ่นที่สิบสามซึ่งนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.กล่าวว่าภารกิจของกกต.มีความชัดเจนในการจัดการเลือกตั้งทั้งระดับชาติและระดับท้องถิ่นให้เป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมและสนับสนุนพรรคการเมืองให้เป็นสถาบันการเมืองที่เข้มแข็งควบคู่กันไปกับการให้ความรู้ประชาชนเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การทำหน้าที่ของกกต.จึงหมายรวมถึงการตรวจสอบไต่สวนการทุจริต ซึ่งพบว่ามีความเกี่ยวพันทั้งการกระทำของบุคคลและนิติบุคคล จึงมีกลไกการมีส่วนร่วมของประชาชนในการปราบปรามการทุจริต ส่วนนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริต ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินก็ได้กล่าวถึงบทบาทหน้าที่ คือการตรวจสอบการใช้อำนาจของหน่วยงานรัฐที่สร้างความเดือดร้อน หรือใช้อำนาจโดยไม่เป็นธรรมกับประชาชน ผู้ตรวจการแผ่นดินจึงมีหน้าที่เสนอแนะ แก้ไขคำสั่งของหน่วยงานรัฐที่สร้างความเดือดร้อนไม่เป็นธรรมให้กับประชาชน ทางพลเอกชนะทัพอินธรรมระ ประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินกล่าวว่า การตรวจเงินแผ่นดินคือการตรวจสอบความชอบของกฎหมายที่เป็นเงินแผ่นดิน การปฏิบัติตามระเบียบกฎหมาย ตรวจสอบผลสัมฤทธิ์ ตรวจรายงานด้านการเงิน และการรับรองบัญชีอันเป็นเงินทั้งปวงที่รัฐเป็นเจ้าของ หรืออยู่ในการครอบครองของรัฐ พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ ประธานกรรมการปปช.ได้มีการเน้นย้ำการทำงานด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยมีแผนงานที่มุ่งเน้นการป้องกันการกระทำทุจริต ด้วยการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน เป็นกลไกสกัดกั้นการทุจริต และสร้างธรรมาภิบาลในกลุ่มข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ของรัฐ ยกระดับจริยธรรมทางการเมืองระดับประเทศและท้องถิ่น โดยมีตัวชี้วัดและกรอบระยะเวลาการดำเนินคดีที่ชัดเจน ส่วนการบูรณาการการทำงานร่วมกันขององค์กรอิสระนั้นมีความเชื่อมโยงเพื่อให้บรรลุเป้าหมายหน้าที่ หากมีประชาชนยื่นเรื่องร้องเรียนขอความเป็นธรรมไปยังหน่วยงานไหน ก็ให้รับเรื่องเอาไว้ก่อน จากนั้นค่อยส่งเรื่องต่อไปยังองค์กรที่เกี่ยวข้อง หรือขอความร่วมมือระหว่างองค์กร เพื่อช่วยตรวจสอบในกรณีที่มีความเชื่อมโยงกันทางคดี ซึ่งองค์กรอิสระจะมีการประชุมร่วมกันทุกๆสองเดือน เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ประเด็นการทุจริต และบูรณาการการมีส่วนร่วมของประชาชนในการต่อต้านการทุจริตค่ะ สำหรับการอภิปรายในหัวข้อองค์กรธรรมาภิบาลในกระบวนการยุติธรรม มีผู้อภิปรายประกอบด้วย ดอกเตอร์ราชินชัยอนงค์ รองประธานศาลฎีกา ดอกเตอร์สุเมธรอยกุลเจริญ ตุลาการศาลปกครองสูงสุด และนายบุญเสริมนาตสาร รองเลขาธิการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ ต่างก็ได้เน้นย้ำถึงความจำเป็นและความสำคัญของหลักธรรมาภิบาล ที่ต้องอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนและสังคม ได้มีโอกาสเข้าถึงอย่างเสมอภาคไม่เลือกปฏิบัติ และต้องโปร่งใสในการตัดสินคดีต่างๆ โดยเปิดโอกาสให้คู่กรณีมีส่วนร่วมในกระบวนการตรวจสอบตั้งแต่ต้นจนจบ และพัฒนากระบวนการยุติธรรมให้ประชาชนเข้าถึงได้โดยง่าย ทั้งการร้องเรียนให้ข้อมูล และแจ้งเบาะแสในระบบออนไลน์ รวมถึงการเข้าหาประชาชนเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องต่างๆมากขึ้น คุณผู้ชมคะหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูงนั้นจะเน้นย้ำให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องของการเดินหน้าป้องกันและปราบปรามการทุจริตตามนโยบายของภาครัฐและตามยุทธศาสตร์ชาติเพื่อที่จะสร้างการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนให้เป็นกลไกร่วมกันสกัดกั้นการทุจริตคอร์รัปชันในขณะเดียวกันจะสร้างธรรมาภิบาลให้เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ของรัฐรวมถึงข้าราชการเพื่อที่จะให้มีคุณธรรมและจริยธรรมทั้งการเมืองในระดับชาติและระดับท้องถิ่นด้วยนะคะ
คณะพระธรรมทูตไทยสายประเทศอินเดียเนปาลขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคเข้ากองทุนมูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชตามโครงการ หก บาท หรือ สิบสอง รูปีรักษาฟรีทุกโรคเพื่อใช้เป็นปัจจัยหลักช่วยสนับสนุนค่าใช้จ่ายด้านต่างๆทั้งยาเวชภัณฑ์อุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นๆที่จำเป็นสำหรับการรักษาผู้ป่วยชาวอินเดียท้องถิ่นแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่และพระภิกษุสงฆ์นานาชาติที่มาใช้บริการณสถานพยาบาลกุสินาราคลินิกบริจาคได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีมูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชอินเดียเพื่อสถานพยาบาลบัญชีเลขที่ ศูนย์ เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า เก้า ห้า ธนาคารกรุงเทพสาขาตลาดพลูบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชพระครูนรนาถเจติยาภิรักษ์บัญชีเลขที่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ห้า สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า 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 หก เจ็ด แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า สี่ เก้า หก สาม ห้า และ ศูนย์ เก้า สี่ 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 เก้า หก สี่ หก สาม
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วนะคะ เราจะลากันไปด้วยภาพความสวยงามและอลังการของการแสดงดอกไม้ไฟ เก้าสิบ วินาที ช่วงพิธีของการปิดมหกรรมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวปี สองพันยี่สิบสอง ที่กรุงปักกิ่ง ซึ่งถือว่าเป็นการจัดงานที่มีความยิ่งใหญ่ตระการตาและสร้างความประทับใจได้ไม่รู้ลืมจริงๆ กลับมาติดตามรายการคนหลังข่าวได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ